Raise Kenny หัวใจส้มอีโมจิ ตอนนี้คุณอาจจะถามตัวเองและผีตายโหงรอบตัวคุณนะครับว่า อะไรคือ Kenny พอไปหาข้อมูลนะครับ Kenny เป็นตัวละครที่คล้ายๆแมงสาบ ไม่ใช่ จริงๆแล้วเขาใส่ hood อยู่ เขาเป็นตัวละครที่อยู่ในการ์ตูน South Park นะครับ และแน่นอนว่าผมนั้นไม่เคยดู อ้างอิงจากข้อมูลตัวละครนะครับในวิกิพีเดีย คืออ่านดูแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดวงซวยนะครับ Kenny ก็ผมจะตายนะครับ เกือบจะทุก episode เลยเว้ย เอาจริงๆถือว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะบัดซบเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาให้คนอื่นนั้นยำเล่น เอ้ยยินดีต้อนรับสู่ Raise Kenny ที่ที่คุณนั้นจะได้เลี้ยงตัวดิจิตอล Kenny เป็นของตัวเอง อย่าลืมเลี้ยงเขาแบบไม่มีความสุขและผิดสุขลักษณะ What the จงซาบซึ้งและนั่งมองเขาตายก่อนวัยอันควร โอ้โห เดี๋ยว ผมว่านี่ไม่ใช่ <laughs> ผมว่าคนสร้างเขาน่าจะมีปัญหากับตัวละครตัวนี้ South Park Raise and Kenny คือเข้าเกมปุ๊บ แหกทุกกฎของเกมเลี้ยงสัตว์ อุปกรณ์แรกที่เรามี ปืนกล็อกคุณผู้ชม เอาละหลับตานะ Kenny อ้าว oh my god เราต้องยิงแบบนี้ <laughs> โอ้ยิงปุ๊บแล้วฉันได้เงิน ว้าว พี่มันต้องแบบนี้ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำคุณผู้ชม แค่เรายิงเขาทิ้งอย่างเดียวก็พอใช่ไหมอืม <laughs> อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแปลงร่างด้วยด้วยเว้ยเฮ้ยแกอยู่เดี๋ยวนี้นะ มันเป็นตัวอะไรเนี่ยว้าวว้าวว้าวเร็วกว่าเดิมมากเลยแล้วผมยิงเขาไม่ได้ stop อยู่เดี๋ยวนี้นะ อืมยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำผมฆ่าเขาตายได้ไหมเร็วรีบ reload เร็ว เออ เรียบร้อย เก็บเงินก่อน เกมแม่งโคตรเถื่อน เจอกูเงินคูณสามวันเด็กเดี๋ยวอันนี้ต้องเติมเหรอโอเค โอเค ผมจะทำการซื้อเงินคูณสามคุณผู้ชมครับ Orange Hoodie นี่มันเป็นอะไรวะ เพิ่มเลือดให้กับเอ่อ Kenny เหรอ ผมไม่รู้ว่าผมซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับ เราซื้อกล่องกระสุนมาด้วย เราซื้อ Risk God มาด้วยหุยมีหนามมีหนามเฮ้ยเงินไม่พอว่ะ เอาไว้ฆ่า Kenny โดยเฉพาะคุณผู้ชม ดูดิดูดิมีของมาส่งด้วย เปิดเลยอ้าวมันตะกี้มันเพิ่มเลือดให้กับ Kenny แสดงว่าเปิดผิดอันเปิดเลย อันนี้เป็นอะไรวะ ก็ไม่รู้คุณผู้ชม เปิดอีกมึงมึงโดนกูกูจะซื้อสไปซ์มาด้วยเป็นยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีหนามนะครับโผล่ออกมาแบบ random เว้ย เพื่อที่จะทำการฆ่า Kenny อืมเป็นไง ยิงเลย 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 กูซื้อแม็กกระสุนมาด้วยนะจริงๆตะกี้มันบวกกระสุนให้กับผมไปแล้วนะครับ เออ เออ ผมเปลี่ยนปืนได้ไหมปืนกระจอกเกิน กูฆ่า Kenny ได้ไม่มันเลยว่ะ แป๊บนึงไอ้เจ้าหมอนี่ เอ็งไม่เกี่ยว เอ็งไม่เกี่ยวออกไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย กูลืมเปิดนี่หว่า อืม มีหนามด้วย เดี๋ยวมึงเจอกู Kenny เรียบร้อยตะกี้กูเปิดไปแล้ว คราวนี้ก็รอหนาม เพื่อที่จะมาพุ่ง oh my god super duper scary monster มึงไม่ต้อง มึงต้องตายตาม Kenny ไป รอกูก่อน ขออย่าให้กูมีปืนที่ดีกว่านี้นะครับ ปืนกูโคตรกระจอกเลยเอาละมึงเจอกูกูซื้อ shotgun เรียบร้อย ซื้อเนยเอาไว้ด้วย คือมันเป็นเนยไหมอะมันชื่อว่า butter คุณผู้ชม มันจะเดินรอบๆบ้านนะครับ แล้วก็จะเก็บเงินให้กับเรา Kenny Rescue Mission เป็นไรวะ จะได้เงินเยอะกว่าเดิมเหรอ ผมไม่รู้ผมซื้อไปแล้วกัน ส่วนอันนี้minigun ต้องเป็น game pass เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ซื้อ Cloning Technology นะครับคุณผู้ชม ซื้อไป <laughs> นี่กูซื้อหาอะไรไปบ้างวะนั่นน่ะ นี่มี Kenny clone ด้วยนะ กูมี shotgun อืมโอ้โห Kenny clone Amazing ไปเลยว่ะ เอาว่ะ เก็บเงินได้เร็วกว่าเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าผมนั้นมี game pass ด้วยนะครับ มึงก็ชอบว่ะโห ได้เงินเร็วมาก ผมจะทำการซื้อ actual butter นะครับ เราซื้อป้อมปืนมาด้วยนะครับคุณผู้ชม ซื้อเครื่อง generate ammo โอเค เราจะซื้อเจ้าหญิง Kenny มาด้วย นี่กูซื้ออะไรเยอะแยะวะนั่นน่ะ ซื้อ Cardman's Connection Triple All Money อืม ซื้อไปด้วยเลย จังหวะนี้ เงินคูณสามเลยนะเว้ย เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ บัตเตอร์กูใช้ Ultra Instinct นะครับ แล้วนี่ป้อมปืนผมเอง เกิดมาเพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ทำลาย Kenny โดยเฉพาะ อืม ส่วนอันนี้เครื่องผลิต เอ่อกระสุนของผม Kenny อยู่ไหนวะ อืม มันมัน not Kenny เอ้ย ไม่ เนี่ยเนี่ย Kenny life power is going down buy more with computer ทำไมอะพลังชีวิตเขามีน้อย โอเค ผมซื้อมาเพิ่มแล้ว อ่า อ่า เป็นยังไงล่ะ แม่กลับมาสุขภาพดีสดชื่นเหมือนเดิม มึงจะบังทำไมวะ อืม เก็บกระสุนเลยนะ เก็บกระสุนเลย นั่นไง Kenny มันมาอีกแล้ว Kenny clone Kenny clone ดูดิเจ้าหญิง Kenny ทำไมมันอึดอย่างนี้วะ มันร้องเพลงด้วยนะ อืมอ๋อไม่ใช่อะไร เจ้าหญิง Kenny เขาจะให้เงินเราคูณสามนะครับ ระหว่างตอนที่เธอนั้นร้องเพลง มา เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเรานั้นสามารถซื้ออะไรได้อีก สามารถซื้อ Pack a Punch ได้ มันจะเป็นการ spawn Punch Machine นะครับ เอาไว้อัปเกรดปืนของเรา เฮ้ย stop shut up โทษทีปิดเสียงไปก่อนนะครับ เสียงเกมนี้แม่งดังมาก <laughs> ซื้อไป แล้วก็ซื้อ Door Open Nano นี่ไม่ใช่นาเนีย นี่นาโนคุณผู้ชม นาโน Oh my god ซื้อไปเลย
ไหนดูหน่อย อัปเกรดปืนเหรอ
โอ้ โอ้ my god อัปเกรดปืน ปิ้ง Ultimate Shotgun ยิงแม่งเลย ปืนผมเจ๋งว่ะ Ultimate Shotgun ไม่ Shut up อืม ผมอัปเกรดปืนก๊อกของผมได้ไหม ลองดูคุณผู้ชม ได้ ปิ้ง ปืน พิวพิวกัน ดูพิวพิวกัน กูยิงเลย เฮ้ย damage เยอะกว่าเดิม เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเออ อย่างนี้เดี๋ยววะ ไม่ใช่ปืนกระจอกกระจอกอีกต่อไป เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกนะครับ ข้างนอกตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย Go to school ending ต้องใช้เงิน ห้า ล้านเหรอ ห้า ล้าน กูถึงจะได้ฉากจบ คืองี้ของในบ้านเราอะคุณผู้ชม เราซื้อหมดแล้วไง บางทีเราอาจจะต้องซื้อแบบ really cool awesomeness house ในราคา หนึ่งหมื่น จัดไปเลย ซื้อได้ไหมเอ่ย ซื้อ โอเค ต้องกดซื้อตรงนี้ อืม ได้บ้านหลังใหม่แล้ว แล้วนี่ใครวะเนี่ย ผมฆ่าเขาได้ไหม หลับตานะคุณแม่ <laughs> ไว้แม่งกรีดเลย หยุดกรีด ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god ไม่จริง นี่มันที่อัปเกรด banana farm เราจะสามารถ <laughs> ทำฟาร์มกล้วยนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินได้ไป จัดไปเลย จัดไปเลย แล้วก็จัดไปเลยนี่ฟาร์มกล้วยของฉัน ไหนไปดูดิ โอ้โห โอ้ my god ฟาร์มกล้วย เราได้เงินเยอะไหมเนี่ย อู้ เงินแม่งพุ่งออกมาเลยว่ะ กด E ทุกครั้งที่เรากด E กับกล้วยอันนี้นะครับ เราก็จะได้เงินมา และเรานั้นได้เงินเยอะด้วยนะ เฮ้ย ผมว่าเราต้องไปจ้างใครสักคนหนึ่งเว้ย มาช่วยเก็บกล้วยให้กับเรา นี่เลยนี่เลยกอริลลานะครับ มันนะครับผมจะกินกล้วยอัตโนมัติ และนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้เงิน Amazing Small dog นะครับ นี่เป็นหมาตัวเล็กครับผมที่จะเอ่อกำจัดครับผมปีศาจร้ายให้กับเรา นี่หมาตัวเล็กเหรอวะ นี่มัน Let me do it for you เฮ้ย ไอ้ลิงกอริลลา นี่มึง Oh my god มึงกินแต่กล้วยแต่มึงไม่เก็บเงินให้กู Are you kidding me ดูมันดิ มันกินแต่กล้วย แม่งเอาเงินกูทิ้งไป Back rooms โอเค ซื้อปุ๊บก็จะเปิดประตูเข้าไปยัง back rooms ได้ ซื้อลูฟี่คุณผู้ชม เราจะซื้อลูฟี่นะครับ summon เงินคูณสอง จัดไป Kenny works at McDonald จะให้เงินเราเยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเขานั้นไปทำงานเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วต่อไปราคาแม่งหลักแสนแล้วว่ะ ชิบหายละ แป๊บนึงมันมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมนั้นยังไม่ได้ดู ไม่ใช่ไม่ใช่ริสกอตตัวนี้ มันเป็นหมา Let me do it for you หมาอยู่ไหนวะ ไม่นี่มันลูฟี่ ไม่ใช่แกเว้ย What นี่เหรอ Let me do it for you ไม่ใช่ นี่มันคนละตัวกัน แก เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปที่ back room กันนะครับเรามีปืนลูกซองระดับเทพแล้ว เราจะมาดูกันว่าที่ back room นั้นจะมีอะไร back room มีอะไรว้าวมี scary monster ที่สามารถฆ่าเราได้อืมจริงเหรอวะ จริงเหรอจริงโอ้โหกูโดนฆ่าเลยโดนฆ่าใช่ไหมได้เลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูโดนฆ่าใช่ไหม เจอ minigun กูแล้วกูจะเอา minigun กูไปอัปเกรดด้วยเดี๋ยวมึงโดนกู <laughs> วู้ The Destroyer เก้าพัน มึงเจอกูแน่ เดี๋ยวลองทดสอบ <laughs> ปืนฮาเลยเนี่ย Let me do it for you. Oh my god What the heck is that? ได้เงินโคตรเยอะเลยเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เอาจริงๆผมไม่เคยเห็นนะครับเกมเลี้ยงที่มัน hardcore ขนาดนี้มาก่อน ถือว่าสนุกเลยแหละสนุกมาก <gasps> แกปีศาจ เรียบร้อยเอาเงินมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยรวยเลยอย่างงี้โอ้ยแม่งรวยเลยกู reload ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู Let me do it for you เฮ้ยนี่ไงสามารถซื้อ Infinite Life Power ได้โอเคจัดไปเลยสามารถซื้อการจุติใหม่ได้ด้วยเหรอวะ Rebirth นี่สามารถซื้ออะไรวะเนี่ยมันอ่านว่ายังไงอะคทูลเป็นไรอะมันเป็น ending นี่ครับนี่ก็เป็น end game เหมือนกันเออหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านสิบห้าล้านคุณผู้ชมในขณะเดียวกัน ending นี้นะครับใช้เงินแค่ห้าล้านส่วนอันนี้อะไรวะเนี่ยซิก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 เดี๋ยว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 ประตูนี่คือประตูอะไรวะ โอเค เราสามารถเปิดประตูเข้าไปได้นะครับหวัดดีจิมมี่ ไม่เป็นไรเลยที่นี่เอ้ยมีคอมด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยยังมีให้กูซื้ออีกมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อ Whopper ได้ Let Him Cook ก็มี Minecraft Farm เอาวะของพวกนี้ผมมองว่าเราจะไม่ได้ต้องซื้อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ Among Us ปึ้ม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 มีโจโจ้ด้วยคุณผู้ชม ซื้อนะครับถึงกับไปหาเงินใหม่เลยนะครับซื้อของทีไปหาเงินใหม่เลยแป๊บหนึ่งเก็บเงินก่อนโอ้ my god แกอีกแล้วเหรอเพื่อนหวัดดีหวัดดีที่ได้เจอนะหวัดดีที่ได้เจอมึงเอาเงินมึงมาเลยจังหวะนี้กูจำเป็นที่ต้องใช้เงินเยอะมากๆเอาละหลังจากที่ไปฟาร์ม backroom มาจนอิ่มนะครับผมมีเงินประมาณสิบเก้าล้านเราทำการซื้อ ending แรกกันก่อน Go to school ending guys จัดไปเลยตอนนี้แม่งเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมวู้ฮู้ในที่สุดฉันจะได้เออเป็นอิสระจากการตายแบบนี้สักทีหนึ่ง โอ้ มาเราช่วย Kenny อ่ะคุณผู้ชมเฮ้ย Kenny อะไรวะ จู่ๆ Kenny เนี่ยผมก็ลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับ อะไรวะเนี่ยกูอ่านไม่ออก What นี่แกคิดจริงๆเหรอว่าการไปโรงเรียนจะทำให้เออเราสามารถช่วย Kenny จากการตายได้ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่า ending แรกจบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงขอร้องมึงอย่าเริ่มใหม่นะเว้ย ถ้าเกิดเริ่มใหม่นี่กูแบบเครียดเลยนะ แป๊บนึงคุณผู้ชมผมสร้างล็อบบี้แล้วก็เล่น เหมือนผมได้ save เอาไว้หรือเปล่า มันควรที่จะ save เอาไว้นะครับถ้ามันเริ่มใหม่กูจะปิดคลิปตรง เออเดี๋ยว ผมคิดว่าเราไม่น่าจะเริ่มใหม่นะคุณผู้ชม คือมันส่งแพ็กเกจทั้งหมดที่กูเคยซื้อ มาเต็มบ้านกูเลย โอเคโอเคถือว่าไม่เริ่มใหม่อะไรวะเนี่ย ใครเป็น impostor เอาละเดี๋ยวผมทำการซื้อ ending ที่สองนะครับส่วนที่เหลือผมอยากให้คุณผู้ชมไปเล่นเองเพราะว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆหรือไม่แน่ถ้าเกิดมันมีอัปเดตใหญ่ผมอาจจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งเว้ยผมจะทำการซื้อ ending เอ่อ secret เลย
Cthulhu. Cthulhu.
โอเคผมไม่แคร์ ผมซื้อเลยคุณผู้ชมแพ็กเกจมาละนี่จะเป็นอีกหนึ่ง ending ดูเลยนี่เป็นกล่องสีเขียวด้วยนะ ว้าว เสียงแม่งตีกันมั่วเลยเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ยคุณผู้ชม ฉันเป็นนางฟ้าที่คอยดูหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ และคราวนี้นั้นเอ่อหมู่บ้านนี้ต้องการฉันอ๋อเดี๋ยวมันจะทำการต่อสู้กับปีศาจตัวนี้อย่างนั้นเหรอเอาว่าคุณผู้ชมมีการ พี วี พี กันเกิดขึ้นว่ะ
นี่นายทำไมลงไปคอปแมน
รู้อะไรไหมพวกนายนั้นมันน่าเอ็นนอยมากเลย
รู้หรือเปล่าว่าปีศาจตัวนี้กำลังจะทำลาย town ของเรา
มันเป็น ending อะไรของมึงเนี่ยเออช่างมันคุณผู้ชมแม่งโดนแดกไปแล้ว และคราวนี้กูติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ว้าวอย่าบอกว่านี่เป็น town ใหม่ที่เราสามารถเล่นได้หรือเปล่าไม่ใช่แกแดม ทำลายเมืองดิซะ อืมทำอะไรของมึงเนี่ยจะทุบเหรอ อ้าว <laughs> กูนึกว่าจะต่อย <laughs> มันล้าสมัยเกินไปแล้ว Oh my god คทูลูทำลายทุกอย่างคือเอาจริงๆผมค่อนข้างที่จะงงนะครับเกี่ยวกับการพูดของตัวละครเหมือนตัวละครสองตัวนั้นน่ะมันรู้จักกันเว้ยในเรื่องการ์ตูนแต่คือเราไม่เคยดูไงมันก็เลยแบบงงๆนิดนึงนี่ผมต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดใครรู้อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมสุดท้ายนี้นี่เป็นเกมที่ดีมากนะครับไม่แน่ผมอาจจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันมีอะไรให้เราทำเยอะมาก อาจจะมาเก็บตกในส่วนที่เหลือนะ ผมอยากให้คุณผู้ชมมาลองเล่นดูนี่ถือว่าเป็นเอ่อมิติใหม่ของการเลี้ยงสัตว์เลยทีเดียว